เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เหรียญซื้อมันแบบว่าสินค้าที่มัน
ปิดปากบีเกอร์นะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลง
ทีนี้
นักเรียนเขียนสิคะไม่ใช่ให้มาพิมพ์
ต่อในการบอกคุณครูนะคะ ในเมื่อมันมีข้อดีแล้วมันก็
ด้านในบีเกอร์นะคะ
ของมันคืออะไร ข้อเสียของมันคืออะไรหนึ่งอย่างที่บอก
ดีมากเลยมีคนถ่ายสไลด์ให้ดูด้วยนะคะนักเรียนเขียนตามนั้นเลยค่ะใครเสร็จแล้วนะคะพิมพ์บอกคุณครูด้วยนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าเหรียญมีเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทในกระเป๋า เป็นไงหนักกระเป๋าไหมคะหนักเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันทำด้วยโลหะมันก็มีน้ำหนักมา
นะคะ
สองคืออะไรพกพาได้สะดวกทำไมถึงบอกว่าอะไรก็คือ จากที่คุณครู
เสร็จยัง
วางเหรียญประจำเลย เด็กเอาเงินใส่กระเป๋าโดยเฉพาะหญิงจะเอาเงินเอาเหรียญ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เงินหล่นใช่ไหมพวกคุณก็ต้องหาเจ้าของอันนี้เงินใครใครทำเงินของคุณเพราะฉะนั้นอย่างที่บ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของเหรียญกระดาษหรือว่าเงินเหรียญนั่นเองนั่นคือ
นักเรียนเห็นสไลด์คุณครูไหมตอนนี้
ที่สอง ประเภทที่สองลูกประเภทที่สองก็คือ เงินธนบัตรหรือว่าเงินกระดาษ เงินธนบัตรหรือเงินกระดาษค่ะคนก็นะคะเพราะว่าเงินมีสองประเภทใช่ไหม ประเภทที่หนึ่งคือเหรียญกระดาษจำได้ไหมว่าเหรียญกระดาษมันคือ
เสร็จแล้วนะ เมื่อทุก เธอทำการทดลองไม่ได้ใช่ไหมคะคุณครูก็ทำการทดลองมาแล้วนะคะแล้วก็ถ่ายรูปภาพเก็บมาไว้แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเทน้ำเดือดนักเรียนฟังคุณครูนะคะ เผื่อบางคนยังไม่เห็นภาพนะคะ เมื่อเรานะคะเทน้ำเดือดลงไปในบีกเกอร์นะคะเป็นไง ไอ้น้ำใช่ไหมคะมันเกิดการอะไรคะลอยตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะขึ้นไปด้านบนไปกระทบกับ จานเพาะเชื้อนะคะ นะคะแล้วไอ้น้ำที่มันขึ้นไปข้างบนมันเกิดการอะไรคะเกิดการควบแน่นใช่ไหมคะเป็นละอองน้ำเล็กๆนะคะ เกาะกลุ่มกันนะคะซึ่งเปรียบได้กับเมฆกับหมอกนั่นเองนะคะถ้า ปรากฏการณ์นี้ละอองน้ำเกาะกลุ่มกันอยู่บนท้องฟ้าเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าอะไรคะ เมฆนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิด มันละอองน้ำมาเกาะกลุ่มกันนะคะอยู่ใกล้ๆกับพื้นดินเราเรียกมันว่าหมอกนั่นเองนะคะเข้าใจไหมคะ ไม่ทราบว่านักเรียนเห็นสไลด์คุณครูไหมคะ ตอนนี้
ข้อดีของกระดาษอย่างที่บอกมันทำด้วยกระดาษในเมื่อมันทำด้วยกระดาษมันก็ย่อมมี
เห็นไหมคะสไลด์นี้นะคะเห็นไหมนักเรียนจดลงไปในวาดภาพแบบจำลองเลยค่ะ
ด้วยโลหะแล้วมันมีค่ะ
นักเรียนวาดภาพลงไปเลยค่ะนะคะการทดลอง
การพกพาสะดวก
เดี๋ยวคุณครูลงคลิปให้ดูนะคะ หลังจากที่คุณครูไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถล่ม
เห็นไหมเอ่ยคุณครูส่งรูปภาพให้นักเรียนแล้วนักเรียนลอกลงไปใน หนังสือแบบฝึกหัดของเธอหน้า204เลยค่ะ
แต่ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์
เห็นไหมคะ
เหมาะสำหรับซื้อของที่มีราคาสูงถูกต้อง
เห็นไหมเอ่ยคุณครูส่งไปล่าสุดเนี่ยค่ะนักเรียนอย่าเพิ่ง เห็นไหมเก่งมากค่ะขอบคุณมากนะคะยศพล
ซื้อ ในเมื่อมี
นักเรียนลอกลงไป เสร็จแล้วพิมพ์บอกคุณครูนะคะ
มันมีข้อเสีย
วาดลงไปแล้วเขียนรายละเอียดเหมือนที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนดูเลยนะคะ
มันย่อมขาดหรือว่าหรือยังที่เด็กเห็นไหมว่าในแต่ก่อนเคยเห็นแบบขาดลูกนะแบบขาดที่มันขาดไม่ได้ไปไหนที่เห็นไหม
นักเรียนรูปที่ ครูส่งไปกับเพื่อนส่งไปนักเรียนวาดตามลงไปเลย
ส่วนใหญ่ที่ เขาจะไม่ใช้ของใช่ไหมเขาแสบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ลูกมันคือข้อเสียของกระดาษเพราะมันทำด้วยกระดาษมันเลยทำให้
ค่ะ ภาพนั้นละค่ะ
ขายได้ เพราะว่าชีหรือว่าขายได้ และที่สำคัญอันนี้คือข้อเสียที่สำคัญสำหรับกระดาษเลยนั่นคือปัจจุบันมันมีการปลอมแปลงง่ายใช่ไหมปลอมแปลงง่ายแล้วก็แพงด้วยเพราะว่า
เห็นคำว่าวาดภาพจำลองนะคะ นักเรียนวาดลงไปเลย ในหนังสือหน้าที่204อะค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เยอะมากค่ะ เลยใช่ไหมทีนี้อันนี้คือข้อเสียของกระดาษนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กๆเงิน คืออะไร ก็คือสิ่งที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบหรือว่าเงินทองที่เราใช้กันแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะเพื่อเขา
ดีมาก
เปรียบเทียบค่าหรือวัดค่าของสินค้าและบริการความความจริงต่อไปสิ่งนั้นและสิ่งนั้น ยัง เป็นสิ่งที่ใช้
ส่วนใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
สามารถเลย ไปสู่ผู้บริโภคหมายความ
อันนี้คือภาพประกอบนะคะ
ว่า ไปซื้อสินค้าเราเอาเงินให้เขาทำไมที่เขา เราได้สินค้ากลับมานั่นเองนะคะ
นักเรียนเนี่ย
ฉะนั้น
ตอนนี้
จบเรื่อง
หน้าจอนักเรียนเห็นหน้าคำว่าภาพจำลองไหมคะ
คุณเป็นต่อหลังเรียนขึ้นไป
นักเรียนคะ
ที่สี่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนฟังดีๆเราต้องเตรียมสมุดขึ้นมาเปิดสมุดแล้วถึงวันที่นะคะวันนี้วัน
ต่อไปนักเรียนเห็นแนวคิดในการสร้างแบบจำลองการเกิดเมฆนะคะคุณครูถ่ายรูปให้ดูนะคะ เนื่องจากนักเรียนไม่เห็นสไลด์ของคุณครูเลยนะคะ
นะคะวันพุธที่3ธันวาคมนะคะพุทธศักราช2500
นักเรียนเห็นนักเรียนคุณครูส่งรูปไปแล้วนะคะ นะคะ เห็นคำว่าแนวคิดในหนังสือของนักเรียนไหมคะ แนวคิดในการสร้างแบบจำลองการเกิดเมฆและหมอกอะค่ะ
ดูหน้าจอเลย แบบทดสอบแบบทดสอบหลังเรื่อง เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วเว้นบรรทัดหนึ่งตรงนี้นะคะ
เห็นไหมคะ
แบบทดสอบหลังเรียน เราไปที่สามคือบทที่ เหมือนที่เราเคยสอน เมื่อเราบอกทดสอบทำเลย เขียนวันที่เรียบร้อยเขียนตามน้ำกระดาษทดสอบสามที่
ดีมากนะคะ สำหรับคนที่ไม่เห็นงั้นครูแก้ปัญหาโดยการบรรยายให้นักเรียนฟังดีกว่านะคะนักเรียนตอนนี้นักเรียนวางทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์ไปให้นักเรียนจดทีหลังนะคะตอนนี้นักเรียนฟังคุณครูนะคะเข้าใจยัง ตอนนี้นักเรียนวางทุกอย่างนักเรียนฟังคุณครูนะคะถ้าเกิดรออย่างนี้ถ้าทางจะ นักเรียนจะไม่เข้าใจนะคะนักเรียนเปิดหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ นะคะ จึงสรุปได้ว่าเดี๋ยวนักเรียนไปลอกตามนะคะขบวนการเกิดเมฆก็คือไอน้ำในอากาศเกิดการอะไรคะ ควบแน่นใช่ไหมคะนักเรียนได้ยินคุณครูไหม ฮัลโหล ได้ยินใช่ไหมคะขบวนการเกิดเมฆเดี๋ยวคุณครูส่งสไลด์ให้นักเรียนนักเรียนไปจดเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าภาพมันไม่เห็นเน็ตมันไม่ค่อยดีอะค่ะขอโทษด้วยนะคะขบวนการเกิดเมฆก็คือไอน้ำในอากาศเกิดการอะไรคะควบแน่นเป็นอะไรเอ่ยเป็นละอองน้ำใช่ไหมคะก่อตัวขึ้นจะลอยตัวอยู่ในท้องฟ้านั่นเองนะคะส่วน หมอกนี้จะแตกต่างจากเมฆนะคะแต่กระบวนการเกิดเหมือนกันนะคะแต่หมอกมันจะลอยตัวอยู่ในระดับใกล้กับพื้นดินนั่นเองนะคะนักเรียนเคยเห็นหมอกตอนเช้าๆไหมเอ่ย เคยเห็นไหมคะหมอกตอนเช้าๆนะคะนักเรียนเคยเดินผ่านหมอกไหม เรารู้สึกตัวเราชื้นๆไหมคะนักเรียนคิดว่าหมอกเนี่ยมันอยู่ทั้งวันไหม นักเรียนคิดว่าหมอกเนี่ยมันอยู่ทั้งวันไหม ไม่เพราะอะไรเอ่ย ทำไมมันถึงไม่อยู่ทั้งวันล่ะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะใช่ค่ะเพราะว่าอะไรแสงแดดใช่ไหมคะ ใช่ไหมมันทำให้ หมอกเป็นไง สลายตัวไปใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็แยกได้แล้วนะคะว่าขบวนการเกิดเมฆกับหมอกมันเหมือนกัน แต่แค่เมฆมันเกิดที่บริเวณท้องฟ้าใช่ไหมคะส่วนหมอกจะเกิดขึ้นอยู่ในระดับใกล้พื้นดินเข้าใจไหมคะ นะคะแล้วหมอกนะคะนอกจากมันให้ทั้งประโยชน์และก็โทษแก่เราใช่ไหมคะนักเรียนเคยเห็นหมอกหนาๆไหมนักเรียนคิดว่าหมอกก็เป็นอุปสรรคอะไรแก่นักเรียนบ้าง
เด็กๆมองเห็นชัดใช่ไหม
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ให้มัน ของ
ใช่ค่ะการมองเห็นอย่างเช่นนักเรียนขับรถใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะคะถ้าสมมติหมอกหนาเลยเป็นไงเราก็มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเราอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะบนท้องถนนได้ด้วยนะคะ แล้วก็หมอกก็ยังเป็นสถานที่ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยใครเคยไปเขาค้อมั้ง เขาค้อไหมคะใครเคยไปเขาค้อไหม นะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้ก็มีหมอกนั่นเองนะคะเป็นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ นะคะดอยอินทนนท์ก็เหมือนกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูเมฆกันบ้างนะคะมาดูเมฆกันบ้างนะคะนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่206นะคะ การเกิดเมฆนะคะ นักเรียน เคยมองบนท้องฟ้าไหม จะเห็นได้ว่าเมฆแต่ละชนิดมันเป็นยังไงรูปร่างมันเป็นยังไงคะ แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะรูปร่างของมันแตกต่างกันออกไปนะคะและ รูปร่างของเมฆแต่ละชนิดนะคะมันมีความสำคัญกับสภาพอากาศด้วยนะคะเขาจึง เอา ลักษณะรูปร่างของเมฆเนี่ยแหละค่ะมาเป็นพยากรณ์สภาพอากาศนั่นเองนะคะนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า206นะคะดูภาพประกอบเดี๋ยวครูจะบรรยายนะคะชนิดของเมฆนะคะ เป็นความรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวครูส่งไฟล์ไปให้นักเรียนนะคะการแบ่งเมฆนะคะมันก็จะแบ่งตามรูปร่างลักษณะและก็ความสูงนะคะ
เดี๋ยวคุณครูจะร้องไห้ให้ฟัง
นะคะ ซึ่ง ถ้าแบ่งตามรูปร่างลักษณะนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆนะคะก็1เลยเมฆคิวมูลัสนะคะ คุณครูจะมีภาพให้นักเรียนดูแต่เสียดายสไลด์มันมองไม่เห็นนะคะ1เมฆคิวมูลัสนะคะนักเรียนเห็นเมฆคิวมูลัสไหมในหนังสือของนักเรียน ลักษณะของมันจะเป็นยังไงคะ เป็นก้อนๆถูกต้องไหมคะ เป็นก้อนๆนะคะต่อไปเมฆสเตตัสหรือสตาตัสนะคะเมฆของมันรูปร่างมันจะเป็นยังไงคะเป็นเมฆแบบแผ่นๆชั้นๆนะคะ นักเรียนดูหน้า206ค่ะ ต่อไปเมฆชนิดที่3นะคะคือเมฆเซอรัสเห็นคำว่าเซอรัสไหมเอ่ย นะคะเมฆของมันรูปร่างมันจะเป็นยังไง เป็นริ้วๆคล้ายกับขนสัตว์ นั่นเองนะคะ นะคะแต่ในหนังสือของเราใช่ไหมคะเขาแบ่งตามความสูงของเมฆใช่ไหมคะ จะแบ่งออกเป็นหมด3ระดับนะคะ ทั้งหมด3ระดับแต่4ประเภทเข้าใจไหมคะ ก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด3ระดับ4ประเภทคือเมฆชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำนะคะถ้าเป็น4ประเภทก็จะมีเมฆก่อตัวในแนวตั้งเดี๋ยวคุณครูส่งสไลด์ให้นักเรียนดูนะคะ นะคะเรามาดูเมฆชั้นสูงกันดีกว่านะคะนักเรียนฟังครูบรรยายนะคะเมฆชั้นสูงเนี่ย ซึ่งมันอยู่ในระดับความสูงจากพื้นโลกนะคะมากกว่า6กิโลเมตรขึ้นไปนะคะส่วนใหญ่คำขึ้นต้นนำหน้ามันจะขึ้นคำว่าเซอโลเห็นคำว่าเซอโลไหมเอ่ยเซอโล เห็นไหมคะ นะคะบ่งบอกว่าซึ่งแปลว่าเป็นเมฆชั้นสูงนั่นเองนะคะนักเรียนจดเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ เรามาดูเมฆ จริงๆคุณครูมีรูปภาพมาให้ดูนะคะนักเรียนฟังคำบรรยายไปก่อนนะคะดูเมฆเซอรัสก่อนนะคะเมฆเซอรัสนั่นเองนะคะ มันเป็นเมฆริ้วขาวๆนั่นเองรูปร่างมันคล้ายกับขนนกนะคะถ้าเราเห็นเมฆชนิดนี้นะคะ แสดงว่าวันนั้นอากาศดีเราพร้อมที่จะไปเที่ยวได้นะคะจดเพิ่มเติมลงไปนะคะ ต่อไปเราดูเมฆเซอร์โลคิวมูลัสกันบ้างนะคะเมฆชนิดนี้นะคะจะเป็นเมฆสีขาวนะคะ เป็นริ้วคลื่นเล็กๆนั่นเองนะคะ เข้าใจยังต่อไปเรามาดูเมฆต่อไปคือเมฆเซอร์โลสตราตัสนะคะ เมฆแบบนี้มันเป็นเมฆแผ่นบางๆใช่ไหมคะโปร่งแสงเลยนะคะ
มีใครยังไม่เสร็จข้อที่หก
บางครั้งหักเหแสงทำให้เกิด
ไม่มีเนาะ
ดวงอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์ทรงกลดหรือดวงจันทร์ทรงกลดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูเมฆชั้นกลางกันบ้างนะคะเมฆชั้นกลางจะอยู่ในระดับความสูงจากพื้นโลก 2-6 กิโลเมตรนะคะส่วนใหญ่คำขึ้นต้นของเมฆชั้นกลางจะขึ้นคำว่าอันโตนะคะอันโตที่แปลว่ากลางนั่นเองนะคะเมฆอันโตนักเรียนดูนะคะอันโตคิวมูลัสนะคะลักษณะของมันจะเป็นยังไงเป็นก้อนๆใช่ไหมคะลักษณะของมันคล้ายกับฝูงแกะนะคะลอยเป็นแพเลยนะคะมีช่องว่างระหว่างก้อนเล็กน้อยค่ะส่วนเมฆอันโตสเตตัส เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเมฆแผ่นหนานะคะส่วนมากมักมีสีเทานะคะ เนื่องจากมันมีสีเทาเพราะว่ามันบังแสงดวงอาทิตย์นะคะไม่ให้มันส่องผ่านนั่นเองนะคะส่วนใหญ่เมฆชนิดนี้จะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีฝนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเมฆชั้นต่ำกันบ้างนะคะจริงๆเรามีอยู่5ชนิดตามในหนังสือของนักเรียนนะคะแต่นักกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าเมฆคิวมูลัสและเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยเป็นเมฆก่อตัวในแนวดิ่งเพราะว่าฐานของมันอยู่ในเมฆชั้นต่ำแต่ยอดของมันนะคะอาจอยู่ในระดับของเมฆชั้นกลางและเมฆชั้นสูงนะคะเดี๋ยวคุณครูบรรยายถึงเมฆชั้นต่ำก่อนนะคะเรามาดูตัวแรกนะคะนักเรียนไม่พิมพ์เล่นนะคะ เมฆสเตตัสกันบ้างหรือสตาตัสนะคะลักษณะเมฆของมันเป็นยังไงนักเรียนดูภาพ ของมันจะเป็นเมฆแผ่นบางๆใช่ไหมคะลอยสูงเหนือพื้นไม่มากนักนะคะนะคะ ต่อไปเมฆสเตโตคิวมูลัสนะคะของมันเมฆของมันจะเป็นก้อนๆนั่นเองนะคะลอยติดกันเป็นแพนะคะมีรูปร่างไม่ชัดเจนนะคะมักจะเกิดในเวลาที่อากาศไม่ดีนะคะเราเห็นเมฆชนิดนี้เราเตรียมตัวที่จะต้องพกร่มหรือเสื้อกันฝนเลยนะคะต่อไปเมฆคิมโบสเตตัสนะคะเมฆชนิดนี้นะคะจะมีสีเทาๆนะคะส่วนใหญ่จะทำให้เกิดฝนพรำๆถ้าเห็นเมฆชนิดนี้เราควรที่จะพกร่มเช่นเดียวกันนะคะต่อไปเรามาดูเมฆก่อตัวในแนวตั้งกันบ้างนะคะเมฆก่อตัวในแนวตั้งนะคะจากที่คุณครูบรรยายไปให้ดูแล้วนะคะบรรยายให้ฟังแล้วว่าฐานของมันอยู่ในเมฆชั้นต่ำใช่ไหมคะส่วนยอดของมันอาจจะอยู่ใน เมฆชั้นกลางหรือชั้นสูงก็ได้นะคะเรามาดูเมฆคิวมูโลลิมบัสกันบ้างนะคะอันนี้ชอบออกข้อสอบนะคะนักเรียนดอกจันไว้เลยนะคะเมฆก่อตัวในแนวตั้งนะคะซึ่งมันพัฒนาจากเมฆคิวมูลัสนะคะซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะปกคลุมพื้นที่ควบคุมทั้งจังหวัดนะคะใครเห็นเมฆชนิดนี้นะ เมฆชนิดนี้ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองด้วย นะคะหากกระแสลมพัด แรงนะคะพัด กระแสลมชั้นบนพัดแรงก็จะทำให้ยอดเมฆอะค่ะที่เป็นรูปกระหล่ำนะกลายเป็นรูปทั้งตีเหล็กนั่นเองนะคะ นะคะรู้จักคำว่าทั้งตีเหล็กไหมคะทั้งตีเหล็กอะค่ะคุณครูมีรูปประกอบเดี๋ยวนักเรียนกลับไปย้อนดูนะคะ นะคะ ต่อยอดออกมาเป็นเมฆของเซอร์โรสเตตัสหรือเมฆเซอร์รัสนั่นเองนะคะต่อไป เรามาดูเมฆชนิดสุดท้ายนะคะคือเมฆคิวมูลัสนะคะก้อนลักษณะเมฆของมันจะเป็นก้อนปุกปุยนั่นเองค่ะสีขาวมีรูปคล้ายกระหล่ำนั่นเองนะคะซึ่งมันก่อตัวในแนวตั้งนะคะฐานของมันนะคะถ้านักเรียนเห็นภาพนะคะมันจะเป็นสีเทาๆนั่นเองนะคะเนื่องจากมันมีความหนาแน่นที่มากพอที่จะบดบังแสงนะคะจึงทำให้มันเกิดเงานะคะถ้าใครเห็นเมฆชนิดนี้ปรากฏว่า สภาพอากาศวันนั้นเป็นอากาศที่ดีนั่นเองนะคะเราไม่ควรที่จะ เราควรที่จะออกไปเที่ยวนะคะถ้าสมมติเราเห็นเมฆในตอนนั้นนะคะ เข้าใจยัง ต่อไปนะคะ นักเรียน เปิดหนังสือนะคะไปหน้าที่211ค่ะ211ค่ะ ข้อ1กับข้อ2เห็นไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะคะนักเรียนทำไปนะคะเกิดจากอะไรนะคะ ภาพที่2ภาพนี้คือภาพอะไรนะคะเกิดจากอะไรที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นะคะส่วนไฟล์สไลด์เดี๋ยววันนี้คุณครูให้นักเรียนไปจดเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ดีมาก ส่วนใครที่ไม่มีหนังสือเดี๋ยวครูถ่ายรูปให้ดูนะคะ
เลขที่30เลขที่30
ใครไม่มีนะคะไปทำลงไปในสมุด วิทยาศาสตร์ของเธอ
ข้อที่6ค่ะ
วันนี้ นักเรียนส่วนใหญ่ไม่เห็นสไลด์ของคุณครูใช่ไหมคะอาจจะเป็นเพราะเน็ตคุณครูอาจจะไม่ดีนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูส่งสไลด์ไปให้นักเรียนจดนะคะ นะคะใช่ค่ะข้อ1กับข้อ2ค่ะเพราะวันนี้เราเรียนเรื่องแค่เมฆกับหมอกเท่านั้นนะคะเดี๋ยววันถัดไปเราจะเรียนเรื่องน้ำค้างกับน้ำค้างแข็งนะคะวันนี้
ครูถามว่า นี้เป็นสีมาด้วยนะคะ
การบ้านเดี๋ยวคุณครูสั่งการบ้านไว้เลยนะคะ
ก็ควร
การบ้านคือหน้า211นั่นแหละค่ะข้อ1กับข้อ2นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนจดสไลด์ที่วันนี้ที่เราเรียนกันเนื่องจาก มันเกิดปัญหาใช่ไหมคะเน็ตมันไม่ดีคุณครูก็อยากให้นักเรียนจดสไลด์ตามที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดงแล้ว นั่นเอาอย่างนี้ดีกว่าจดลงไปให้หมดเลยลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะสไลด์ที่คุณครูส่งไปในวันนี้นะคะ
ต่อไปข้อ 9
เข้าใจยังเข้าใจแล้วพิมพ์คำว่าเข้าใจให้คุณครูฟังคุณครูดูหน่อยค่ะ
แก้ไขวิธีแล้วก็
เข้าใจนะคะถ้าคุณครูอธิบายเร็วไปนะคะก็ต้องขอโทษด้วย
มันก็เปิดไม่ได้ไงคะลูก
ชื่ออะไรนะโยทิตาใช่ไหมคะหนูปวดฟันใช่ไหมคะค่ะไปหาหมอฟันได้ค่ะ โอเคนะคะ
ในที่สุดเรียบร้อย
เดี๋ยวคลิปการทดลองเดี๋ยวคุณครูส่งไปให้นักเรียนนะคะเพราะครูอัดคลิปไว้
แต่เนื่องจากตอนนี้หนูต้องเป็นคนตรวจเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าทุจริตนะคะ ทุกคนเรียบร้อยใช่ไหมคะต่อไปจะเฉลย ได้
นักเรียนคะ
แต่
การบ้านที่สั่งไปใน
หนู นะคะให้ความ
เมื่อสักครู่นี้ส่งภายในเย็นนี้นะคะ
ไม่ใช่ความเร็วให้
ใครส่งภายในเย็นนี้มีคะแนนบวกให้ด้วย
ต่อไปเฉลยนะคะ ได้ค่ะแล้วก็ รอถึงเวลาข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ไปไหน ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของเงินในระบบเศรษฐกิจเด็กๆตอบข้อไหนคะ
การบ้านหน้าที่211นะคะ ข้อ1กับข้อ2
ข้อใดไม่ใช่ความสำคั
ข้อ 3ยังไม่ต้องทำค่ะนักเรียน3กับ4เรายังไม่ได้เรียนค่ะทำข้อ1กับข้อ2นะคะเหลือเวลาอีก4นาทีนะคะตอนนี้มีอะไรสงสัยอยากจะถามคุณครูไหมคะ
ญของ ต่อไป ข้อที่สอง เงิน
นักเรียนอย่าพิมพ์เล่นกันมาค่ะ
เหรียญของไทยผลิตและประกาศใช้โดยหน่วยงานใด หน่วยงานใดคะ กรมธนารักษ์ถูกต้องของเรานะคะต่อไปข้อที่สาม
ส่วนใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ธนบัตรของไทยผลิตและประกาศใช้โดยหน่วยงานใด
โอเค เสร็จแล้วก็ส่งมานะคะ ใน
กอไก่ถูกต้องธนาคารแห่งประเทศไทยกอไก่ ต่อไป
ตอนนี้ยังเห็นภาพคุณครูไหมเอ่ย
ข้อที่สี่ ข้อที่
เห็นภาพไหม
ใคร
สำหรับการสอน
ใช้เงินหยวนเป็นและ
ในวันนี้นะคะคุณครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอบ